สนุกอะสนุกอะวันนี้เอาอีกเอาอีก
ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับ เรื่องราวของความแปลกความเก่งที่จะคุณผู้ชมเนี่ยไม่เคยได้เห็นตอนออกอากาศเนี่ยเรานำมาให้ชมในวันนี้ครับ
ค่ะ หรือเรื่องอะไรที่เด็ดๆนะคะแล้วก็ย้อนความทรงจำกลับมาให้ดูเป็นการทิ้งท้ายปี 2558 นะคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องความแปลก การกินของแปลกๆ ก็เกิดขึ้นในรายการเราบ่อยเหมือนกันนะ
ใช่เราเอามาเยอะมาก
เอาที่แบบเด็ดๆเลยนะจำได้ตอนที่แบบออกอากาศแบบเริ่มอัดกันอะ
คนแรก
เจอมนุษย์กินพริก
มนุษย์กินพริกที่เรียกได้ว่าแค่ยืนข้างๆนี่ก็เหงื่อไหลแล้วนะ
โหเราจับเนี่ยเรายังรู้สึกแสบมือเลยอะแล้วที่เซอร์ไพรส์ไม่ใช่กินอย่างเดียวเอามาล้างหน้าแล้วคือพริกเข้าตา
ครับ
นี่คือแบบเฮ้ยทำไปได้ยังไงอะ
แค่นึกแล้วก็เนี่ย เหงื่อไหลละ
แต่ว่าหมอก้องก็เฉลยในรายการวันนั้นเหมือนกัน
ใช่ครับว่าเขาบอกว่าคนคนนี้เนี่ยไม่มีต่อมรับรู้ความเผ็ดเรียกว่าต่อมรับรู้นะครับไม่ใช่ต่อมรับรสคุณผู้ชมครับเราจะ พาไปชมภาพของความแปลกในวันนั้น
อ๋อไม่ใช่แค่กินพริกอย่างเดียวนะคะอะไรที่แปลกๆกินแบบของที่มันไม่น่ากินนะคะคุณผู้ชมคะสุดท้ายพวกเขาก็กินกันออกไปดูค่ะ ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะปกติเราปรุงเราจะใส่พริกประมาณไหนยังไง เธอบ้าหรือเปล่านี่เรื่องจริงเหรอ
โอ้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เยอะขนาดนี้เลยฮะ
แพทจริงเหรอ2 ช้อนค่ะแบบเต็มพูนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
แล้ว
โอ้โห
แบบนี้ครับทานได้ไหมฮะ
ใครจะทานได้
เออ
มีใครทานได้หรอกคุณ
ไม่มีใครทานได้
มันเผ็ดไป
ผมมีคนที่กินได้แบบนี้เลย
ถ้ามีใครกินได้คุณเชิญเข้ามาเลยเชิญเข้ามาเลย
นั่นน่ะสิ
ขอเรียนเชิญคุณโก้ครับ นี่
พี่โก้มานี่เลย
คนนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โก้ค่ะ
คุณก็
ครับ
พูดเล่นใช่ไหมการเทพริกอย่างนี้แล้วก็แบบสามารถกินก๋วยเตี๋ยวได้อะ
กินได้ครับ
ไม่จริง
โอ้ย
จริงครับ
งั้นขออนุญาตดูถ้าเกิดว่าไปทานก๋วยเตี๋ยวถ้าเป็นพี่โก้ทานก๋วยเตี๋ยวจะปรุงยังไง
ครับ
คุณไม่ตักเลยคุณเท
เฮ้ย
เดี๋
โก้
ยว
เอาอีกเหรอ
เฮ้ย คุณโก้อาจจะรู้สึกว่าเรามีหมอในรายการก็เลยไม่กังวล
ครับ
แล้วเดี๋ยว
แต่หมอเรา
โอ้ย
คุณโก้คะก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วนะคุณโก้คะหมอก้องที่มานั่งในรายการตัวนี้เขาไม่เคยรักษาใครหายนะคะ
ครับ
ครับครับครับ
อ่ะลองดูค่ะ เฮ้ย เผ็ดไหมพี่
ไม่ครับ
คุณโก้เป็นอย่างนี้มานานหรือยังครับที่ไม่รู้รสเผ็ดเลยเนี่ย
ตั้งแต่เด็กแล้วครับ7-8 ขวบ
รู้ยังไงรู้จักไหนคะ
ก็ที่บ้านครับมีคนท้าให้กินก็เขาก็ ท้าให้10 เม็ดแล้วก็10 บาทแบบนี้ครับผมก็กินให้เขาดูเขาก็เสียตังค์ให้ผมกิน
คือมันก็มีผลนะพริกเนี่ยคือมันก็ทำให้กระเพาะใช่ไหมที่บอกเป็นโรคกระเพาะเพราะว่ากรดมันจะหลั่งเยอะเวลาที่มีการรับเข้าไปแล้วกรดมันก็จะหลั่งเยอะมันก็มีการแสบของ
ใช่
ครับ
คุณโก้ก็ ดูแล้วเมื่อกี้มันคงจะมีความผิดปกติในเรื่องต่อมรับตรงเนี้ย
เอาแบบเด็กๆก่อนพริกจินดาเราทานส้มตำเนี่ยใช้พริกชนิดนี้เลย
เนี่ยนะ 1 เม็ด
เม็ดที่หนึ่ง เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวรอกล้อง
กินเป็นแครอท
กินเป็นแครอทเลย
กินเป็นแครอทเลย
เม็ดที่สองช้าๆหน่อยค่ะ เราจะได้รู้ว่าคุณทานจริง ต่อไปพริกขี้หนูสวน 10 เม็ดคุณอันนี้เผ็ดมากพริกขี้หนูสวนนะที่ตำน้ำพริกอ่ะ
กินเป็นช้อนเลยป่ะ
คือไม่ต้องเป็นเม็ดหรอกค่ะ
ช้อนหนึ่ง
เดี๋ยวหอมถามตามความสมัครใจก่อนนะคะคือถ้าช้อนเนี้ยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เฮ้ยตอบอย่างมั่นใจอย่างเงี้ย
ครับ
รออะไรล่ะครับ
อมป่ะนะอย่าอมนะอย่าอมนะ
เป็นภาพดูสวีทนะป้อนใส่ปาก
วันนี้
พริกอะ
ไม่เผ็ดเลยครับ
ไม่เผ็ด
แสบท้องไหมครับเนี่ยแสบท้องไหม
ไม่ครับ
อาการอะไรไม่มีตอบสนองต่อพริกเหล่านี้เลยเหรอครับ
ครับ
โอ้
น้ำไหมคะ
เข้าห้องน้ำก็ไม่เป็นอะไรไม่เคยแสบดอกจันของคุณเลย
ครับ
แข็งแรงทุกส่วนตอบสนองต่อพริกได้ดี
คือในเมื่อต่อมรับตัวแรกอ่ะมันไม่รับแล้วอ่ะมันก็ไม่ส่งสัญญาณไปกระตุ้นกดไม่หลั่งอะไรไม่หลั่งอะไรต่อไป
อ๋อไม่เกี่ยวกับว่ากินเข้าไปแล้วมีผลเหมือนคนปกติ
ใช่
สมองเราสั่งการใช่ไหมกินเข้าไปเผ็ดร้อน
ไม่รับแล้ว
ขออนุญาตถ้าเกิดปั่นรวมกันดื่มได้ไหม
ได้ครับ
ดื่มอย่าใส่น้ำเยอะสิครับ
อ๋อเหรอ
โอ้ยแต่มันไม่คงไม่กระตุ้นให้เกิดอาการ
มันคงเหมือนกินผัก
เดี๋ยวอันโน้นได้ไหม
อันนี้เหรอ
เอางี้นะคะขอดูครึ่งแก้วก็พอ
มาชน
กินให้หมดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเผ็ดไหมครับร้อนไหม
ไม่ครับ
ไม่เผ็ดไม่ร้อน
ครับ
กูจะเอาน้ำพริก
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
จะเช็ดให้
ขอ
ไม่เป็นไรได้ป่ะถ้าเกิดเอามือเช็ดมันจะแสบ
เฮ้ยเฮ้ยคุณมันต้องเข้าตาแล้วแบบหมอวิเคราะห์คืออะไร
หมอก้องครับ
ทำไมไม่แสบตา
ก็อย่างที่คงบอกแหละว่าคงมันตัวรับมันไม่มีอ่ะคนคนนี้ไม่มีอวัยวะรับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่านี่คือความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบและนี่ก็คือคุณโก้มนุษย์พริกของเราครับ
มนุษย์กินแปลกอีกหนึ่งคนที่เรารวบรวมมาให้ได้ดูกันวันนี้ครับก็คือมนุษย์กินถ่านไปชมความหวาดเสียวนี้กันอีกครั้งครับ
ปกติพี่กินข้าวยังไงคะ
ก็กินแบบนี้ครับ ตะเกียบก็ได้ช้อนก็ได้แล้วแต่สถานที่ครับ
แล้วกินยังไงกินกับอะไรอะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว
นะครับ
เอาออกก่อนไหมควัน
แล้วคุณย่างหมูกระทะทำไมคะเนี่ย
เฮ้ย
กินเลย
เหมือนโรยงาแบบเหมือนโรยงาของข้าวญี่ปุ่นอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
มันอร่อยตรงไหนคะ
รสชาติมันเป็นยังไงคะฝาดเฟื่อน
มันก็เป็นแบบคล้ายๆมันแก้ว
หมูกรอบ
มันแก้วหรือมันเผาบ้านเราครับ
หมูกรอบเฮ้ย
หมออยากลองไหม
ลองหน่อยสิ
ลองหน่อย
ไปทาน
หมอมานี่หมอมานี่
ไม่มันจะเหมือนไอ้นี่ไหม
เลย
เดี๋ยวให้หมออธิบายก่อนคือ
เวลาท้องเสียเขากินถ่านกัน
ถ่านเนี่ย
ใช่ครับใช่
เขาเรียก
ถ่านมันก็คือคาร์บอนใช่ไหม
activated charcoal มันก็คือมันไอ้ถ่านมันจะมีอะไรอ่ะเขาเรียกคุณสมบัติดูด
สารพิษ
สารพิษดูดสีดูดกลิ่นแต่ว่า
แล้วพวกนั้นคือมันผ่านกรรมวิธีมาแล้วแต่แบบนี้เนี่ยมันสะอาด
อันนี้ก็ผ่านกรรมวิธีในการเผามาแล้ว อย่างนี้ถือว่าไม่แปลกเพราะผม
ไม่แปลกครับใช่ครับไม่แปลกครับ
ไม่แปลกแล้วมีอะไรแปลกกว่านี้ไหม
ก็คือผมจะนะครับกินถ่านอันนี้ก็กินไปแล้วเป็นผงก็ยังเป็นก้อนก็เคี้ยวให้ดูแล้ว ผมจะกินไอ้ที่มัน
ไม่น่ากินได้
อันนี้มันถือว่าเป็นถ่านดิบเนาะ
มีถ่านสุกยังไง
ถ่านสุกครับเขาที่มันแดงๆนี่แหละครับ
เดี๋ยวอันนี้มันร้อนนะมันเข้าใจว่าถ่านมันดีท็อกแต่ถ้ามันร้อน
ก็ต้องฝึกอีกครับต้องฝึกกิน
นี่ยังไงก็คงไม่เอา
ได้หมอ
เอาออกเลยเอาออกเลย
เดี๋ยว
พี่เดวิดไม่นะ กินแล้วร้อนเหรอ พี่เดวิดคะ
เนี่ยแดงๆอ่ะ
ลิ้นเลิ้นอะไรก็สุกหมดดิ
เอาเลยนะครับ
อ่ะแดงๆโอ้กอด
พี่เดวิด เฮ้ย
แล้วปากไม่พังเหรอ
ไปเป่ามันก็ยิ่งร้อนนะสิ
แลบลิ้นให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้โหไหนฮะ
ตอนนี้รู้สึกไงบ้างคะมันร้อนไหม
ครับ
อร่อยด้วย
เพราะมัน
พี่ ถ่านแดงขนาดนี้ข้างในพังหมดแล้ว
หมอมันโอเคไหมเนี่ย ไม่อันนี้คือปาก
พอแล้ว
รับแล้วก็หมอ
ไม่ใช่
ข้าวตามด้วยเป็นไงขอเสียงปรบมือนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวนะคะ แพทขอถามหมอเลยดีกว่าไออาการอย่างเงี้ยมันเหมือนกับตอนที่มีคนมากินพริก
ไม่เหมือนไม่เหมือนแพทไม่เหมือนได้ไงไฟแดงอย่างเงี้ยร้อน
ร้อนท้องไหมตอนนี้ร้อนท้องไหม
ร้อนใช่ไหมครับ
ก็ร้อนครับ
ร้อนในปากหรือว่าร้อนตอนที่กลืนเข้าไปด้วยฮะ
ก็ร้อนแรกๆครับพอเคี้ยวไปมันก็รู้สึกว่า หายร้อน
ร้อนท้องไหมตอนนี้ร้อนท้องไหม
ก็ไม่ร้อนนะครับเอาลุกๆก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่
มาแล้ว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 
ควันยังออกมาอยู่เลยอะหมอ
พี่เดวิดพอแล้ว
พอแล้วครับ
พอแล้ว
ไม่อยากลองครับ
พอแล้ว
เห็นแล้วเป็นไงครับ
โอ้ยอวสานอาหารเที่ยงเลยค่ะคือคิดว่าอาหารเที่ยงนี้จะไม่ทานลดความอ้วนไปเลย
ครับ
คือพี่ที่เป็นมนุษย์กินถ่านอ่ะเราบอกเขาว่าเฮ้ยพี่พอแล้ว
ใช่
เราจะทนดูไม่ไหวแล้วแต่เขาก็ยังแบบคีบเข้าปากอ่ะ
ใช่คือแบบเหมือนแบบยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุนะขอบอกคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะครับว่าถ้าเกิดใครมีความสามารถในการกินแปลกๆแบบนี้ส่งมาที่รายการของเราครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะแล้ววันนี้เวลาของเทปพิเศษนะคะ ความสุขความทรงจำที่เรานำเทปที่บางเทปเนี่ยไม่ได้ออกอากาศ
ครับ
เป็นบางฉากบางตอนเนี่ยนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ก็เป็นความทรงจำที่เราอยู่ร่วมกันมาของปี 2558 นั่นเองค่ะ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของพวกเราแล้วนะครับ ติดตามกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์เวลา 9:45 น.ทางช่อง 3 และช่อง 3 HD ช่อง 33 ครับ
หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ดูมือกำแน่นเลย
เดี๋ยว นางเอกคนเราทำอย่างนี้
ท้าพิสูจน์ท้าพิสูจน์ท้าพิสูจน์
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็อย่าลืมมอบความรักให้กับครอบครัวและคนรอบข้างนะครับ เงินทองไหลมาเทมาการงานไม่ขาดสายครับ
ขอให้คุณผู้ชมมีความสุขมาก ๆ นะคะ ในปี 2559 อะไรที่ไม่ดีอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคในปีที่ผ่านมานั้น ขอให้หายไปกับปี 58 เลยค่ะ และปี 59 เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ในทุก ๆ เรื่อง และขอให้ประสบความสำเร็จในทุก ๆ เรื่องนะคะเฮงๆรวย ๆ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามชมรายการท้าพิสูจน์ Return เทปพิเศษ วันเสาร์ที่ 2 มกราคมนี้ครับ
แล้วเจอกันนะคะ สุขกันเถอะเรา เสาไปทำไม
ท้าพิสูจน์ Return
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แคร์กำลังถ่ายภาพประกอบ Summer Trick ตอนล่าสุดอยู่ เพื่อนๆ วันนี้ค่ะแคร์จะมารีวิวซาลาเปาให้ดูนะคะ อร่อยสุดๆเลย ฟินมาก แคร์ให้ไปเลยค่ะ 5 กะโหลก